ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาคำนวณเกี่ยวกับพันธุศาสตร์ประชากรนะคะ เรามาดูกันว่าโจทย์ให้อะไรเรามาบ้าง แล้วโจทย์ต้องการอะไร ก็เริ่มแรกนะคะ ความสูงของต้นถั่วลันเตาควบคุมด้วยยีน T ซึ่งเป็นยีนเด่นและ P เป็นยีนด้อยค่ะ เขาพบว่าถั่วลันเตาที่มีแอลลีล T เขาให้มาว่า T เท่ากับ 0.6 จากนั้นเราก็จะหา P เล็กนะคะ โดยเราย้ายข้างค่ะ ย้ายข้างก็คือ T ที่เขากำหนดมาให้ก็เป็น P นะคะ เป็น 0.6 บวกกับ Q เท่ากับ 1 จากนั้นก็ย้ายข้างเป็น Q เท่ากับ 1 ลบ 0.6 ก็จะได้เท่ากับ 0.4 ค่ะ ก็เป็น P เล็กเท่ากับ 0.4 จากนั้นเราก็จะหาเด่นพันทางค่ะ ก็เป็น 2PQ ก็คือ 2PQ เราก็จะได้ว่า 2 คูณกับ 0.6 คูณกับ 0.4 ที่มาจาก T ใหญ่แล้วก็ T เล็กนะคะ 2 คูณ 0.6 ก็จะได้เป็น 1.2 คูณกับ 0.4 ก็จะได้เป็น 0.48 ค่ะ จากนั้นเขาให้โจทย์ต้องการความสูงพันธุ์แท้ว่ามีกี่ต้น พันธุ์แท้ก็จะเป็นความถี่ของจีโนไทป์ที่เป็น R ใหญ่ R ใหญ่เท่ากับ P กำลังสองนะคะ P กำลังสองก็คือ 0.6 ยกกำลังสองแล้วก็คูณกับจำนวนต้นถั่วทั้งหมดนะคะ ที่เป็น 2,000 ต้น เราก็จะได้ 0.36 จากนั้นเราก็ต้องคูณกับ 2,000 ต้นก็จะได้เป็น 720 ต้นค่ะ แล้วเราก็จะมาหาความสูงของพันธุ์ลักษณะด้อยนะคะ ก็เป็น Q กำลังสอง 0.4 กำลังสองคูณกับ 2,000 ต้นเหมือนเดิมค่ะ จะได้เป็น 0.16 จากนั้นก็เอามาคูณกับ 2,000 ก็จะได้เป็น 320 ต้นค่ะ และสุดท้ายนะคะ เราก็จะหาเด่นพันทาง 0.48 คูณกับ 2,000 ก็จะได้เท่ากับ 960 ค่ะ แล้วโจทย์ต้องการให้เราหาต้นสูงพันธุ์แท้ว่ามีกี่ต้นก็คือความถี่ของจีโนไทป์ที่เป็น R ใหญ่ R ใหญ่ ก็คือเด่นแท้นะคะ ก็จะได้ ความสูงพันธุ์แแท้ 720 ต้นค่ะ ขอบคุณค่ะ